สรุปผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอย่านตาขาว ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวมาริตาหลีหยัน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอย่านตาขาว มอบหมายให้ครูกศนตำบล รับการประเมินพนักงานราชการทั่วไป โดยมีนางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง ประธานคณะกรรมการการประเมิน โดยมีนางอุมาพรมโนภิรมย์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันตัง นางสาวจุฑามาศแก้วมี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาโยง นางสาวพนิดาพ่วงขำ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ และคณะ ลงพื้นที่ประเมินการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศนตำบล ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สอง ณ กศนตำบลทั้ง แปด ตำบล และ หนึ่ง สรช สี่ถึงห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอย่านตาขาว พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมประชุมวิชาการ ขับเคลื่อน ส่งเสริมการเรียนรู้ในกลุ่มอันดามัน ทิศทางส่งเสริมการเรียนรู้ในยุคดิจิทัล สู่ความเป็นเลิศ ณ โรงแรม เลอเมริเดียนเขาหลัก รีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอย่านตาขาว พร้อมด้วยบุคลากร ศึกษาดูงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอย่านตาขาว มอบหมายให้นางอรทัยคงศิลป์ ครูชำนาญการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอย่านตาขาว เข้าร่วมโครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมี ร่วมกับหน่วยงานราชการจังหวัดตรัง ณ โรงเรียน ตรังรังสฤษดิ์ ตำบลทุ่งค่าย อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอย่านตาขาว เข้าร่วมพิธีเฉลิมฉลอง งานวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องแกรนด์ไดมอนด์บอลรูม อิมแพคฟอรัม เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววาสนาบุญเจริญ และนางสาววริษฐาศรีหนู บรรณรักษ์ จัดโครงการปรับปรุงห้องสมุดประชาชนให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ อ่านประดิษฐ์ สิ่งสร้างสรรค์ ดี ไอ วาย พวงกุญแจลูกปัด ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง สิบสองถึงสิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอย่านตาขาว เข้าร่วมงาน ยกย่องเชิดชูเกียรติยุวกาชาด และอาสาสมัครกาชาด ณ งานเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ลมหายใจของชุมชน กิจกรรมกาชาดหัวใจครู เพื่อเด็กและเยาวชน อ่านออกเขียนได้ปีที่สอง และรับมอบโล่มาตรฐานชมรมยุวกาชาด เจ็ด ปี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรม เดอะเบอร์เกรีย ประตูน้ำ กรุงเทพมหานคร สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอย่านตาขาว นำโดยนางสาวมาริตาลียัน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอย่านตาขาว ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน การศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยดำเนินการประชุมชี้แจงคณะกรรมการ ดำเนินการสอบ และรับการนิเทศสนามสอบ โดยนางสาวพนิดาพุ่มขำ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง ณ สนามสอบ โรงเรียนย่านตาขาวราชธนูปถัมภ์ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอย่านตาขาว บรรณรักษ์ และบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอย่านตาขาว เข้าร่วมโครงการประชุมสรุปผลการดำเนินงาน และนิเทศผลการดำเนินงานที่เป็นเลิศ Best Practice ณ โรงแรมเรือรัศดาจังหวัดตรัง ติดตามเราได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอย่านตาขาว ขอบคุณค่ะ